ครับสวัสดีครับเมย์ครับ
ค่ะคุณกรภัทรมีคำแนะนำฝากพี่ๆนักลงทุนยังไงคะ
ครับจริงๆก็ภาพตลาดสัปดาห์นี้ทั้งสัปดาห์เนี่ยก็ถือว่าลงมาผิดความคาดหมายเรานะครับไม่ได้คิดว่าจะลงมาลึกนะครับ
ค่ะ อืม
ระดับ พันสี่ร้อย ลงมาขนาดนี้นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าตัวตลาดเองเนี่ยมุมมองหลักเรายังมองเป็นภาพการพักขึ้นนะครับในภาพตัวเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยดีนะครับ
ค่ะ
มันยังติดอยู่ในภายใต้ downtrend ระยะสั้นนะครับเพราะว่าตัวดัชนีเองเนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ
อืม
ห้าวันกับยี่สิบห้าวันออกมานะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้การ rebound ขึ้นไปก็ติดนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ยห้าวันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างตกอยู่ภายใต้ภาวะ downtrend อยู่แต่ว่าการพักลงมาเนี่ยคิดว่าตัวดัชนีเองเนี่ยนะครับในรอบสัปดาห์หน้าเนี่ยน่าจะเป็นการพักขึ้นนะครับแนวรับอยู่ที่หนึ่งสามแปดศูนย์นะครับกับหนึ่งสามเจ็ดห้าด้านบนเนี่ยนะครับระดับสัปดาห์มองที่หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบนะครับทำไมเรามองแบบนั้นนะครับจริงเรามองจากจุดนี้ไปผมคิดว่าระยะสั้นเหมือนเป็นเรื่องตัวการปรับ
ค่ะ
position กังวลเรื่องตัวเฟดด้วยนะครับ
อืม
แต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจของตัวอเมริกาจริงเนี่ยที่เรามองเนี่ยเราคิดว่ามันยังไม่เข้มแข็งพอที่ดอกเบี้ยจะขึ้นได้นะครับแล้วก็ก่อนการประชุมเฟดก็คือกลางเดือนธันวานะครับมันช่วงต้นเดือนธันวาเองเนี่ยมันจะมีเรื่องตัวประชุม
ค่ะ
อี ซี บี ก่อนนะครับเราก็มองว่า
ค่ะ
อี ซี บี รอบนี้นะครับสามธันวามีโอกาสสูงนะครับที่ทางมาริโอ ดรากี้อาจจะมีการใช้ คิว อี เพิ่มเติมออกมานะครับซึ่งมุมมองเรามองว่าการประชุมต้นเดือนธันวานี้แหละน่าจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้ก็คิดว่าภาพ
ค่ะ
global view เองเนี่ยตลาดยังคงเก็งในเรื่องตัว นโยบายการผ่อนคลายอยู่นะครับก็น่าจะเป็นตัว
อืม
support ตลาดส่วนในประเทศเองสัปดาห์หน้ามันเป็นเรื่องของตัว นโยบายภาครัฐนะครับวันอังคารเนี่ยมีการประชุมเข้าการหารือและพิจารณานะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันที่ห้าเองนะครับจะเป็นการประกาศผู้ประกอบการที่ผ่านคุณสมบัตินะครับการประมูลรถไฟรางคู่ครับเส้นแรกก็คือคลองสิบเก้าแก่งคอยนะครับ
ค่ะ
มูลค่ากว่าหมื่นล้านบาทตรงนี้เนี่ยนะครับก็พอประกาศผู้ผ่านคุณสมบัติปุ๊บอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็นการประมูล e-auction นะครับ
อืม
แล้วก็จะต่อด้วยการประมูลรางคู่นะครับ
รางคู่ค่ะ
ของเส้นที่สองนะครับศรีราชขอนแก่นช่วงที่ยี่สิบสี่
อืม ค่ะ
พฤศจิกายนภาพหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่กระตุก sentiment ในประเทศได้พอสมควรเหมือนกันบวกกับเงิน อาร์ ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ย
อืม
ผมลองคาดการณ์คร่าวๆปีที่แล้วเนี่ยนะครับช่วงพฤศจิกานะครับถึงธันวาเนี่ยเม็ดเงินนะครับตัว
ค่ะ
อาร์ ที เอฟ เนี่ยนะครับเข้ามาตลาดสองเดือนประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
ค่ะ
คือรอบนี้เนี่ยตัวเลขเนี่ยที่ตลาดรายงานแล้วเนี่ยนะครับเจ็ดเดือนมันเข้ามาประมาณ หมื่นหกพัน อ่ะ หมื่นหกพัน แล้วตอนนี้มันอยู่ในเดือนพฤศจิกาแล้วนะครับมันจะเข้ามา ถ้าเราไปดูว่าตัวเลขที่ไม่รายงานนะครับช่วงสิงหาถึงตุลาเนี่ยเอาเข้าค่าเฉลี่ยประมาณสัก แปดพัน กว่าล้านบาทเนี่ยรวมแล้วตัวเลขก็จะเข้ามาแล้วประมาณ
ค่ะ
สองหมื่นสองพัน นะครับ สองหมื่นสองพัน
อืม
เนี่ยนะครับ เอ่อตีเท่ากับปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วเงินเข้ามาประมาณ ห้าหมื่น
อืม
ห้าหมื่นห้าพัน นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วสองเดือนนี้เนี่ย ถ้าเรามอง max max เนี่ยอาจจะเข้ามาได้ถึงประมาณ สามจุดสอง หมื่นล้านบาทเนี่ยของเงิน อาร์ พีเอฟ
อืม
ซึ่งเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างเยอะที่
ค่ะ
support sentiment ตลาดได้แต่ถ้าเราดูค่าเฉลี่ยพฤศจิกาธันวาตามปกติเนี่ยเข้ามาประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท
ค่ะ
งั้นรอบเดือนธันวาผมคิดว่า น่าลุ้นแรงซื้อจากกองทุนในประเทศนะครับ
อืม
จะเป็นตัว support ตลาดได้หรือไม่นะครับงั้นโดยรวมแล้วให้น้ำหนักสัปดาห์หน้าตลาดน่าจะเข้าการ rebound ขึ้นมานะครับในกรอบดังกล่าว
อ๋อ rebound ขึ้น
ครับผม
อืม
ในส่วนตัวหุ้นเองนะครับ
ค่ะ
จริงๆก็ เอ่อพวกรับเหมาอะผมว่าสัปดาห์หน้ามันเป็นโมเมนตัมดีนะนะครับ
ค่ะ
ก็จะเห็นว่าวันนี้ตัวที่มันแรงขึ้นมา เป็นสเต็กนะครับ
สเต็ก
แล้วก็ตามมาด้วย ซี เค
ค่ะ
นะครับแล้วก็ ไอ ที ดี
หุ้นรับเหมาทั้งนั้นเลย
ตัว สเต็กกับตัว ซี เค เนี่ยต้องบอกว่าเบรกเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นขึ้นมานะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเทรนขาขึ้นรอบใหม่คนที่เล่นเนี่ยก็คงเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าแบบนี้มัน trading ได้นะครับ
ค่ะ
ไปดูไปที่บริเวณยี่สิบหกบาทสำหรับตัวสเต็กนะครับ
สเต็กค่ะ
จนถึง ยี่สิบหกจุดห้า ส่วนตัว ซี เค เองนะครับ
ซี เคค่ะ
ก็อาจจะเทรดไปที่ ยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบเก้าจุดห้า อีกรอบหนึ่งนะครับ
ซีเค ค่ะ
แต่ตัว ไอ ที ดี เนี่ยเป็นตัว laggard นะครับตัวสองสามวันที่ผ่านมาโดน take แรงมากนะครับ แล้วก็ราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่ที่เส้นค่าเฉลี่ยเจ็ดสิบห้าวันไปที่บริเวณแปดบาทยี่สิบห้า
ค่ะ ไอทีดี
ตัวนี้ผมคิดว่าต้องลุ้นเบรกบริเวณแปดบาทห้าสิบก่อนเบรกได้เนี่ย upside จะเปิดขึ้นมาเก้าบาทอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะนี่ก็เป็น
แล้วก็ตัวอื่นที่น่าสนใจในสัปดาห์หน้านะครับก็ จะเป็นตัวอมตะนะครับ
อมตะค่ะ
อมตะคืออมตะ วี เอ็น ก็มี process ความคืบหน้าชัดเจนมากขึ้นราคาหุ้นพักที่เจ็ดสิบห้าวันไม่ค่อย ไอ ที ดี เลยคิดว่าสัปดาห์หน้าน่าสนใจแนวต้านสิบสี่บาท
อืม
กับ สิบสี่บาทหกสิบ
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วก็ตัวที่เราแนะนำกันอยู่แล้วนะครับพลังงานทางเลือกกันกุลเดมโก้เนี่ย
ค่ะ
leader ก็น่าจะเป็นตัวกันกุลเดมโก้น่าจะเป็นตัว relate ตามมานะครับ ในส่วนตัวคามาดเองก็
คามาด
ฟื้นตัวนะครับที่เส้นค่าเฉลี่ย
ค่ะ
ยี่สิบห้าวันนะครับปิดที่เรน เจ็ดบาทแปดสิบห้า ก็สัปดาห์หน้าต้องดูเบรกแปดบาทอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างดีครับ
อืมค่ะสำหรับตัวคามาด
ใช่ครับในส่วนตัวสปาก็เก็งเรื่องตัว earning นะครับ
ค่ะ
earning Q
สปา
คิว สาม นะครับจะออกมา new high อีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ราคาหุ้นอยู่ที่
ค่ะ
เก้าจุดห้าห้า สัปดาห์หน้าลุ้น break new high ขึ้นไปนะครับ แฟร์เราอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทยี่สิบ นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืม
ก็ประมาณนี้ก่อน ครับ
<laughs> ได้ค่ะ
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
<laughs> เยอะแต่ก็ขึ้นมาหมดเลยนะคะ
ครับแต่พยายามอัปเดตหุ้นตัวเดิมๆให้ด้วยนะครับพยายามอัปเดตหุ้นที่เราเคยแนะนำให้นะครับอ๋อมีพวกสวัสด์
ค่ะ อ่าสวัสดี
กับดี ซี ซี สวัสด์เราให้แฟร์ไว้ที่ห้าสิบเอ็ดบาทนะครับ ก็ยังเป็นตัวที่ผมคิดว่า
ค่ะ
let profit run ได้
อืม
ส่วนตัว ดี ซี ซี เองเนี่ยก็เห็นว่าเป็นพักขึ้นนะครับ
ค่ะ
ค่อนข้างดีก็ลุ้นเบรกผ่านสี่บาทสิบนะครับแนวต้านก็สี่บาทยี่สิบกับสี่บาทสามสิบเหมือนเดิมครับ
อืม ได้ค่ะ อันนี้สำหรับหุ้นนะคะ ไปดู เซ็ต ห้าสิบ กันค่ะ
ฟิวเจอร์เมื่อเช้าที่เราแนะนำกันก็คือ trading long นะครับ trading long เนี่ยนะครับก็คือสั้นๆเนี่ยใครเล่นสั้นก็ดูที่เก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ เก้าศูนย์หนึ่ง
นะครับ กับเก้าศูนย์เจ็ดนะครับในการเล่นรอบก่อนนะครับผม
ค่ะ อืม
แล้วก็ถ้าหลุดนะครับบริเวณแปดแปดเจ็ดเลิกเล่นนะครับ stop loss ไปครับผม
แปดแปดเจ็ด เลิกนะคะ
ส่วนเป้าบนผมยังมองเก้าร้อยยี่สิบกับเก้าร้อยสี่สิบยังมีโอกาสขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับ
ค่ะ ทองคำล่ะคะ
ตัวทองคำนะครับก็อยู่เฉยๆนะครับให้ไว้ในกรอบแล้วกัน
<laughs>
แล้ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญครับ
อืม ได้ค่ะ ฝากแนะนำเพิ่มเติมพี่ๆนักลงทุนค่ะ
ครับ
คุณกรภัทร
ครับ
ค่ะ
เอ่อจริงๆผมว่าตอนนี้เนี่ยตลาดเนี่ยนะครับมันมีตัวที่สามารถเล่นลงทุนได้เป็นรายตัวนะครับแม้ว่าภาพตลาดโดยรวมมันจะทำให้เราเริ่มกังวลนิดนึงเพราะมันมีภาพของการพักขาลงมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วภาพตลาดเดือนพฤศจิกายนอาจจะไม่ได้เลวร้ายถึงภาพของการเปิดตัวขึ้นได้
อืม
จากประเด็นที่เราได้เรียนไปเพราะฉะนั้นก็เลือกเป็นรายตัวยังคงอิงในเรื่องตัวหุ้นนะครับที่ได้ประโยชน์จากนโยบายภาครัฐเป็นรายตัวไปนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวที่สร้างผลตอบแทนในการลงทุนได้ครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ